أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กิสซอตุยูนุสศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยูนุสเนี่ยซึ่งเป็นท่านนบียูนุสเป็นบุตรแห่งมัตตานะครับ แล้วก็ท่านทราบหรือไม่ว่าท่านนบียูนุสเนี่ยโยที่ที่ไหน โยแถวซาอุหรือว่าโยแอฟริกาหรือว่าโยยุโรปนะครับ ก็คือท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามก็คือวะฮุวะมินอัมบิยาบันิอิสรออีลอัลอิฎอม ท่านเนี่ยท่านนบียูนุส เจ้าแห่งปลาวาฬหรือว่ายูนุสบุตรแห่งมัตตาเนี่ยบุตรของท่านมัตตาเนี่ย เป็นหนึ่งในบรรดานบี จากนบีต่างๆแห่ง วงวานของบันิอิสรออีล นะครับ ครับ แล้วก็ท่านนบียูนุสเนี่ยบะอะซะฮุลลอฮุอิลาอะฮลีไนนาวา เป็นคนที่ว่าอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งไปยังกลุ่มชนที่มีชื่อว่าไนนาวา อ่า ทีนี้ไนนาวาเนี่ยอยู่ที่ไหนตรงนี้แหละครับเขาบอกแล้วไนนาวามินมินอารดิลมูซิล ซึ่งมูซิลเนี่ยเป็นตำบลตำบลหนึ่งอยู่ที่ประเทศอิรักนะครับประเทศอิรักในปัจจุบันนี้ นะครับ มูซิลเนี่ยอยู่ที่อิรักซึ่งเป็นเมืองที่ชื่อว่าไนนาวา ฟะดะอาฮุมอิลัลลอฮิตะอาลา นะครับซึ่งขอบอกก่อนว่ากลุ่มชนของท่านนบียูนุสเนี่ยเป็นกลุ่มชนที่ทำการ ตั้งภาคีต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการไปกราบไหว้โบเทพเจ้าหรือว่าโบโรปัน นะครับเป็นกลุ่มชนที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการไปกราบไหว้โรปัน นะครับ และท่านนบียูนุสเนี่ยก็ได้เรียกร้องเขาเรียกร้องเขาเนี่ยไปสู่การ เคารพภักดีไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว นะครับ และท่านนบียูนุสก็ได้ดะวะห์ไปเรื่อยๆดะวะห์ไปอย่างไม่ย่อท้อ จนกระทั่ง ว่าท่านนบียูนุสเนี่ยได้ทำการขู่สำทับว่าถ้าหากว่าโบท่านไม่ฟังนั่น เดี๋ยวอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะส่งการลงโทษมายังพวกท่านแล้ว แต่ว่า ผลของมันคืออะไรครับโบกลุ่มชนของท่านก็ไม่ฟังโยเถ นะครับทางทางที่เรียกร้องแล้ว นะครับเรียกร้องอย่างดีแล้ว ก็ไม่ฟังโยเถ จนกระทั่งเทสุด ท่านนบียูนุสก็ได้ ออกจากกลุ่มชนของท่าน วะลัมยัสบิรอัศบรอัลลซียัมบะกีท่านนบี ยูนุสเนี่ย ไม่ ข้อไม่อดทน โดยกับการอดทนแต่ว่าสมควรแต่จะอดทนนะครับหมายถึงว่าไม่อดทนเพียงพอที่ ต้องอดทนไปเลยก่อน นะครับและท่านนบีนูฮ์อดทนในการดะวะห์กี่ปีครับพี่น้อง เก้าร้อย ห้าสิบปี นะครับเพราะฉะนั้นข้อบอกเลยว่าการงานหนึ่งการงานได้ที่ว่าเราได้ได้ทำลงไปเนี่ย จีวังพ้นเหมือนกับการที่ว่าเราโอโกโก้ที่ว่า สามปี พ้นออกแล้วหรือว่าประมาณปีว่าว่าพ้นก็ออกแล้วหรือว่าปกย่าง กี่ปีครับ เจ็ดปีได้แค่ผลผลิตแล้วไม่ใช่มันไม่มีบทตายตัวปานนั้น นะครับมันไม่มีสูตรตายตัวการด่าว่าหรือว่าการแต่ว่าเราจะเรียกร้องใครเนี่ย ไม่มีเวลาตายตัวว่า อ่าเรียกร้องสักเสปีเดี๋ยวเขาตอบรับไม่ใช่ อดทนสักห้าปีเดี๋ยว อัลลอฮ์จะช่วยเหลือไม่ใช่ นะครับ อัลลอฮ์ต้องการจะบอกว่าการด่าว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาและก็การตอบรับเนี่ยไม่ใช่อยู่ในมือของเรา อยู่ในมือของใครครับ ของเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเนี่ยมีหน้าที่เพียงแค่เผยแผ่ แล้วก็ ทำให้ดีที่สุดอดทนให้มากที่สุดส่วนอัลลอฮ์จะตอบรับไหมหรือว่าคนจะตอบรับไหมเนี่ยเป็นหน้าที่ของอัลลอฮ์นะครับอ่ามาต่อ วะลากินนะฮูอะบะกอมุฆอดิบัลละฮุม แต่ว่าท่านนบียูนุสเนี่ยอะบะกออะบะกอเนี่ยแปลว่านี่หรือว่าไป นะครับซะฮาบะคืออะไรครับ ซะฮาบะแปลว่าไป แต่ว่าส่วนอะบะกอเนี่ยมันล้ำลึกว่ามันคือการไปอย่างนี่ นี่ไปด้วยความอะไรครับด้วยความโกรธครึ่ง เราเป็นพนันไหมครับ เดาว่าใครแล้วเขาไม่รับแล้วครึ่ง นี่ไปเลย ใช่ไหม ก็คงจะนี่ไม่พอนะครับเราเป็นคนมนุษย์ธรรมดาแต่ว่าคงจะต้องมีเรื่องของปันนี้แต่ว่าเรื่องปันนี้มันต้องฝึก เนาะ ครับท่านนบียูนุสเอง เป็นคนที่ประเสริฐว่าเราเลย อย่างครึ่งแต่ว่าคนไม่ไม่ตอบรับการดะวะห์ของท่าน นะครับ แต่ว่า ตรงนี้ฟังให้ดีนะครับพี่น้องมันเป็นพอยต์สำคัญมันเป็นจุดสำคัญมากว่าฮุมลัมมาซะฮะบะนบียุฮุม อุลกิยาฟีกุลูบิฮิมอัตเตาบะอิลัลลอฮิวัลอินาบะนะครับเมื่อท่านนบียูนุสนี่ไปยังนี่นี่ไปจากพวกเขาแล้วและก็นี่ในสภาพที่ครึ่งหรือว่าในในสภาพที่โกรธเนี่ย นะครับ พวกเขาก็นึกขึ้นมาได้โอ้ โบเราคงจะทำผิดแล้วเนาะ ถึงขั้นว่าท่านนบียูนุสเนี่ย นี่ไปจากพวกเรา แล้วก็นี่ไม่ใช่นี่ธรรมดานี่ในสภาพที่ว่าโกรธเคืองพวกเรา พวกเราก็ ตอนนั้นพวกเขาก็เลยนึกขึ้นมาได้และก็ตอบัตขึ้นมาได้ นะครับ หลังจากที่ว่าอะไรครับหลังจากที่ว่าพอท่านนบีหนีไปปุ๊บนี่ครับ อาซาบลงทันทีแต่ว่าไม่ใช่ว่าลงทีเดียว เริ่มเริ่มลง พอโบนี้พอโบกลุ่มชนของท่านนบียูนุสเริ่มเห็นอาซาบเนี่ยโบเขาก็เอ้ยสิ่งที่ว่าท่านนบีพูดนี่เป็นความจริงแล้วอาซาบเริ่มลงแล้ว นะครับก็เลยตอบาตขึ้นมาได้พี่น้องครับอันนี้กฎเลยนะครับกฎกฎตายตัวหรือว่ากฎโดยทั่วไปเลยการตอบาตของบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ ธรรมดาแล้วจะไม่ถูกตอบรับถ้าหากว่าอาซาบลงมาแล้ว นะครับแต่ว่ากลุ่มชนของท่านนบียูนุสเนี่ยเป็นกรณีพิเศษ อัลลอฮ์ต้องการจะให้เป็นบทเรียนหรือว่าเป็นตัวอย่างที่ว่าจะได้บอกว่าอัลลอฮ์ทรง ต้องการที่ว่าจะให้เป็นเรื่องราวนะครับให้เป็นตัวอย่างให้ให้เราได้ศึกษานะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ ฟะกะชะฟัลลอฮุอันฮุมอัลอาซาบ นะครับเมื่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เห็นการตอบาตของกลุ่มชนของท่านนบียูนุสแล้ว อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะ ได้ผลักอาซาบลบไปก็คือไม่ลงโทษอีกต่อไปแล้ว แล้วก็ได้รับการตอบาตของกลุ่มชนของท่านนบียูนุส อะลัยฮิสสลาม นะครับ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วครับพี่น้องพี่น้องว่าท่านนบียูนุสรู้ไหมครับว่าโบเขาเนี่ย ตอบาตแล้ว คิดว่ารู้ไหม เออ ท่านท่านนักวิชาการเขาบอกว่าท่านนบียูนุสเนี่ยรู้ นะครับรู้ว่าพวกเขาตอบาตแล้วและการลงโทษได้หยุดแล้ว แต่ว่าท่านนบียูนุสก็ยังคง วัสตมัรรอฟีซิฮาบิฮิอันฮุม ท่านนบียูนุสก็ยังตั้งมั่น ที่ว่าจะไปจากพวกเขาเพราะว่าอะไรครับเพราะความโกรธ ความโกรธนี่หน่อยจริงๆเลยทำได้ทำได้หลายๆอย่างเลยแต่ว่าคนคิดไม่ถึง อะไรคือหลักฐานครับที่ว่าท่านนบียูนุสไปด้วยความโกรธ หลักฐานจากอัลกุรอานที่ว่า กล่าวตะอาลาอิดดะฮะบะมุฆอดิบันนะครับอัลอัมบิยา อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ว่าอิดดะฮะบะมุฆอดิบันท่านนบียูนุสเนี่ยได้ไปจากโบเขาจากกลุ่มชนของเขาเนี่ย ในสภาพที่อะไรครับในสภาพที่ว่าโกรธเคืองหรือว่าครึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นวะกอละตะอาลาอิซอับกออิลัลฟุลกิอัลมัชฮูน ท่านนบี มุ่งหน้าไปอย่างอะไรครับท่านนบีหันหลังจากกลุ่มชนของพวกเขานี่และก็มุ่งหน้าไปยังเรือนะครับท่านนบีเนี่ยได้ขึ้นไปแค่เรือเทบรรทุก ผู้โดยสารหรือว่าบรรทุกสัมภาระอย่างเต็มเอียด นะครับเรือบรรทุกอย่างเต็มเลยนะครับใครที่ว่าเป็นคนเรือก็คงจะรู้ดีถ้าว่าเรือบรรทุกเต็มนี่คือมันจะแบบ มันจะลงมาเลย เนาะและก็มันเสี่ยงต่อการจมน้ำสูง นะครับ มัชมัชฮูนนี่ครับมัชฮูนภาษาอาหรับภาษากุรอานซึ่งแปลว่ามัมลูก บิรุกาบวัลมาตานะครับ เต็มไปด้วย ผู้โดยสารและก็สัมภาระนะครับฟารอกิบะฟิสซาฟีนะ มินรุกะวัลอุฮมาน นะครับและก็ท่านนบียูนุสก็ได้ลงเรือไปและก็เรือก็ได้ล่องไปครับล่องไปยังทะเลเมื่อถึงกลางทะเลครับเกิดอะไรขึ้นครับ เรือเนี่ยมีทีท่าว่าจะจมเพราะอะไรครับเพราะว่ากลางเลนี่คือคลื่นมันจะสูงว่านะครับมันจะโคลงเคลงว่า แล้วก็ โรไม่ที่นี้โบเขาทำปือที่นี่ โบเขาก็ได้ประชุมกันว่าเอ๊ะจะทำพันปือดีเราเนี่ยมีอยู่สองช้อยมีอยู่สองทางเลือก ทางเลือกหนึ่งก็คือ เราอยู่อยู่พันนี้แหละ ไม่ต้องไม่ต้องมีใครเสียสละอยู่บนเรือให้หมด จมกระจมจมจมไปด้วยกันแล้วไงไง อ่าหรือว่าทางเลือกที่สองก็คือ จะต้องมีคนได้คนหนึ่งนะครับยอมเสียสละยอมลงจากเรือไป นะครับบางทีเขาอาจจะพบค้อนไม้เขาอาจจะพบอะไรเฉยสามารถไว้ไปยัง โบเอิญได้คือเพื่อแต่ว่าจะรักษา ชีวิตบางชีวิตเอาไว้นะครับ ซึ่งจากเรื่องราวเนี่ยมันมันก็กำเนิดกฎขึ้นมาว่ากฎอะคอฟูดอรอเรนนะครับก็คือบางพี่น้องครับบางสถานการณ์เนาะ เราไม่สามารถแต่ว่าจะเลือกได้ระหว่างดีหรือว่าไม่ดี หรือว่าดีหรือว่าดีที่สุดไม่ใช่เราเลือกได้เพียงแค่ว่า เสียหาย เบาหรือว่าเสียหายมาก นะครับกรณีนี้เนี่ย ถ้าว่าโยนคนลงไปเนี่ยมันเสียหายอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหากว่าไม่มีคนยอมเสียสละไปเนี่ยมันเสียหายหนักกว่าเลย คนต้องจมทางเรือเลย นะครับเพราะฉะนั้นโบเขาก็เลยเลือกวิธีที่สองก็คือยอมเทวจะให้คนบางคนเนี่ย ลงจากเรือไปโดยการใช้วิธีการอะไรครับวิธีการ กุรอะห์ ซึ่งมีความหมายว่าวิธีการจับฉลาก หยิบฉลากนะครับ ทุกคนก็ ลงมาที่ว่าเออเรายอมหยิบฉลากนะครับโดยกับความเป็นธรรมนะครับทุกๆคนเนี่ยหยิบฉลากหมดเลยแม้กระทั่งกัปตันเรือก็ต้องหยิบฉลาก ไม่มีใครยกเว้นนะครับท่านนบียูนุส เป็นนบีของอัลเลาะห์ก็ต้องหยิบฉลากเหมือนกัน ท่านก็ยอมเนาะท่านก็ยอม นะครับ แล้วก็ ฟักตะรอูฟะอัซาบัตอัลกุรอะฮ์อุนาซันมินฮุมวะมินฮุมยูนุสนะครับ ผลของมันคืออะไรครับเราก็ดูกันดีว่าท่านนบียูนุสเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่ว่าหยิบฉลากได้ใบแดง ได้ใบที่ว่าต้องเป็นคนหนึ่งที่ต้องถูกลงจากเรืออ่า นะครับท่านตามปือครับท่านตามปือท่านท่านโวยวายไหมไม่ ในเมื่อตกลงกันแล้ว มีมติเห็นฟ้องกันแล้วว่าใครเดี๋ยวยิบได้ยิบได้ใบแดงหรือว่าใครแต่ยิบได้ใบที่ว่าต้องลงจากเรือก็ต้องลงจากเรือ ท่านยอมลงจากเรือต้องทุกโยนลงจากเรือนะครับอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่า ฟะกานะมินัลมุดฮะดีนท่านนบียูนุสเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่พ่ายแพ้ในการยิบฉลากยิบฉลากได้ใบที่ว่าต้องลงจากเรือพี่น้องครับ ท่านนบียูนุสเนี่ย ถูกโยนลงจากเรือนะครับแล้วก็ปลาไอเสือกินนะครับ ปลาวาฬก็มากินทันทีกินในสภาพที่เขมือบนะครับ ฟะบตะละอะฮู ฮูตฟิลบะฮรีอิบติลาอัน ปลาวาฬเนี่ยได้เขมือบ เนี่ย เขมือบลงทันที เขมือบโดยที่ว่าไม่มีการเคี่ยว นั่นคืออะไรครับนั่นคือหมายถึงว่า กระดูกของท่านนบียูนุสก็ไม่มีการหักแต่อย่างใด เนื้อก็ยังอยู่ในสภาพเดิมอยู่เลยเพราะว่าไม่มีการเคี่ยวมันก็งูมันเขมือบนะครับ มันค่อยไปย่อยในในในพุงเอง นะครับฉะนั้นนะครับท่านนบียูนุสก็ต้องตกไปอยู่ในท้องของปลาวาฬ อยู่บนอยู่บนความเบิดความเบิดกี่ชั้นครับ สามชั้น หนึ่งคือความเบิดในยามกลางคืน เลยได้ไม่เห็นนั่นคือเบิดซ่องหนึ่งแล้วซ่อง อันที่ซ่องก็คือความเบิด ในท้องทะเล เบิดซ้อนเบิด สามคือความเบิดในท้องของปลาวาฬเบิดซ้อนเบิดซ้อนเบิดความมืดมนที่ว่า แรงว่ามีใครคิดมั้งครับว่าวันวันหนึ่งเราอยู่เราอยู่ในท้องของปลาวาฬความเบิดสามสามชั้นเราต้องผ่าด้านไปสามด้านถึงจะได้มีชีวิตรอดไม่มีใครคิดครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี้ บ่งบอกให้เห็นถึงความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นครับ ขอแวะอีกนิดเนาะใครที่ประสบกับเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ ที่คิดว่าไม่มีทางออกแล้วอย่าคิดไปนั้นครับ เล่ตัวอย่างของท่านนบียูนุสเป็นตัวอย่าง ความเบิดสามสามชั้นแห่งกลางคืนท้องทะเลเลยครับปลาวาฬนะครับ แต่ว่า ทางออกของท่านนบียูนุสหรือว่าทางออกที่ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราคืออะไรครับ ผ่าน ผ่านการบอกเล่าของท่านนบีมุฮัมมัดผ่านการนำมาเผยแพร่ของท่านนบีมุฮัมมัดผ่านกุรอานนั่นก็คือ เมื่อ ท่านนบียูนุสสำนึกผิดแล้วนะครับว่าท่านท่านเนี่ยรู้แล้วว่าท่านผิดเพราะว่าท่านหนีออกมาและก็หนีในสภาพแต่ว่าครึ่ง ทางทางเทโรว่าพุ่มชนตอบะแล้ว นะครับท่านนบียูนุสก็เลยกล่าวดุอาซึ่งเป็นอายะห์กุรอานที่ว่าลาอิลาฮะอิลลาอันต์ ซุบฮานัก อ่าตรงนี้ครับอายะห์กุรอานที่บอกว่าลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัดฎอลิมีนนะครับ เราไม่เป็นซ้ำถอนเนาะ ท่อนแรกท่อนแรกเนี่ยมีอะไรครับลาอิลาฮะอิลลาอันตะมันมีการ ให้เอกภาพต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่อนแรกเนี่ยมันมีเตาฮีด ลาอิลาฮะอิลลาอันต แปลว่าอะไรครับลาอิลาฮะอิลลาอันตะแปลว่าอะไรครับ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกรับไว้อย่างเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้คืออะไรครับคือเตาฮีดคือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าอัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกรับไว้อย่างเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือท่อนแรก ท่อนที่สองก็คือซุบฮานะกะ มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ นะครับนั่นก็คือการบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ย ทรงบริสุทธิ์จาก สิ่งทุกสิ่งที่เป็นความ เชิงลบความอ่อนแอนะครับความบกพร่องไม่ว่าจะเป็นการนอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนการนอนการนอนเนี่ยเป็นลักษณะที่อ่อนแอไหมครับ เพราะว่าเราอ่อนแอต้องการพักผ่อน เพื่อแต่ว่าจะได้มีแรงขึ้นมาแล้วนี่ก็คือ คุณคุณลักษณะแห่งความอ่อนแออัลลอฮ์ไม่ส่งนอน ไม่ส่งง่วงนอนง่วงนอนเนี่ยเป็น อะไรครับ เป็นเครื่องหมายของว่าเราเนี่ยอ่อนแอแล้วเพลียแล้วอ่าสมองเพลียแล้วอ่อนแอแล้วอัลลอฮ์ไม่ส่งง่วงนอน นะครับ เพราะฉะนั้นการกล่าวว่าซุบฮานะกะเป็นการบอกว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงบริสุทธิ์ จากทุกคุณลักษณะที่อ่อนแอทั้งหลายที่บกพร่องทั้งหลาย นะครับ นั่นก็คือการตัสบีฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ และก็ท่อนที่สามก็คืออินนีกุนตูมินัดฎอลิมีน ท่านนบียูนุสก็แท้จริงแล้วอัลลอฮ์ฉันเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่เคยเป็นคนที่ไว้ อยู่ในหมู่ของคนอาธรรมทั้งหลายอาธรรมเพราะอะไรครับอาธรรมเพราะว่าท่านไม่ยอมอดทน ท่านนี่นะครับท่านนี่จากกลุ่มชนของท่านและก็ในสภาพที่โกรธแต่ว่ามาวันนี้ท่านสำนึกผิดแล้วนะครับ พี่น้องครับ เมื่อท่านกล่าวปณีกล่าวเรื่อยๆกล่าวประจำนะครับ ผลของมันคืออะไรครับ ถูกต้องผลของมันคืออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอะมะรัลลอฮุลฮูตะอันตุลกีฮิบิลอุรอกนะครับ อัลลอฮ์ก็ได้มีบัญชาให้กับท่านให้กับปลาวาฬตัวนั้นเนี่ย คาย ท่านนบียูนุสออกมานะครับ พี่น้องลองนึกสภาพแลอ่ะ งูเนาะงูที่มันไปกินไก่ปะนี่ เคยเห็นไหมถ้าหากว่าเราว่าออกมาเนี่ยไก่ที่ว่าอยู่ในงูเนี่ยแต่ว่าน้ำย้อยมันย้อยแล้วเนี่ยอยู่ในสภาพไหน ไม่ไม่มีคน มันมันยังไม่ถึงเนี่ยนะมันมันไม่ไม่มีคน คนหลุดออกหมดเลย ผิวกระสีดคือหมายถึงว่าน้ำย้อยคือมันย้อยแล้วแหละมันเริ่มย้อยเลย ใช่ไหมมันเหมือนกับการการฟอกหนังฮะแบบนั้นแหละ ฟะครจามินบัตนิฮากัลฟารกอัลมัมลูต อัลมัมอูต มินัลบัยดะนะครับออกจากท้องของปลาวาฬเหมือนกับสภาพของ โลกไก่ครับโลกไก่ที่ว่ามันยังไม่ฟักไม่ฟักไม่ถึงเทดีนะ เพราะนั้นเลยออกมาในสภาวะที่ว่าไม่มีคนนะครับออกจากชายง่วยได้แต่ว่าอ่อนแอนั่นแหละ ใช่ไหมไก่มันอ่อนแอนั่นแหละสภาพที่ไม่มีคน นะครับหรือแม้กระทั่งสภาพของแต่ว่าโลกงัวเพิ่งเกิดนะครับ อ่อนแอไปนั้นแหละไม่มีคนที่อ่อนแอยื่นกันไม่ได้สภาพนั้นเลย อัลลอฮ์บัญชาให้ปลาวาฬข่ายท่านนบียูนุสมาในสภาพนั้นเลย นะครับอ่อนแอไม่มีคน ก็คือไลซาอะลัยฮิรีช อันนี้คือเป็นการตัฟซีรของท่านอิบนุมัสอูดนะครับ ในที่สุดของความอ่อนแอของความอ่อนกำลังนะครับ แต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องครับ เป็นผู้ที่เอ็นดูเมตตาฟะลาตฟัลลอฮุบิฮฟะอัมบะตะอะลัยฮิชะญะเราะห์มินัลยักตีนนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ส่งเมตตาเอ็นดูเมตตาต่อท่านด้วยกับให้ต้นไม้ต้นหนึ่ง เกิดขึ้นมาคือปลาวาฬเนี่ยมันไปอ้วก เทชายหาดซึ่งชายหาดนั้นเนี่ยคงจะไม่มีต้นไม้ แล้วสภาพของคนที่ว่าไม่มีคนและก็อ่อนแรงเนี่ย ถ้าถูกแดดมันเกิดอะไรเกิดขึ้นครับ ก็ไม่ร้อนใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ให้ต้นไม้ เกิดขึ้นมา และก็ท่านนบียูนุสก็ได้ไปพักพิงใต้ร่มไม้ร่มนั้น และก็อัลลอฮฺซุบฮะ วะอะมะรัลลอฮุอัยยัรจิอาอิลากอมิฟะยุอัลลิมุฮุมวะยดอูฮุมฟัสจาบะละฮูอะฮลุลอะฮลุบะลาดิฮ์นะครับและก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อท่านนบียูนุส มีกำลังวังชาขึ้นมาแล้วนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้สั่งชายบัญชาให้ท่านนบียูนุสกลับไปยังกลุ่มชนของ ของท่านเสีย จงกลับไปซ่อนกลุ่มชนของท่านและก็ไปดะวะ ไปเรียกร้องกลุ่มชนของท่านต่อไปนะครับ แล้วก็กลุ่มชนของท่านก็ได้รับการดะวะของท่านรับการสอนของท่าน อันนี้คือจุดจบนะครับ แล้วก็กลุ่มชนของท่านเนี่ยได้รับการได้รับหรือว่าได้ตอบรับการ สอนการดะวะของท่านมิอาจะอัลฟินเอายาซีดูนอัลลอฮฺซุบฮานะซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ารับการดะวะของท่าน มิอาจะอัลฟมิอะ คือเท่าไรครับ ภาษาอาหรับใครเคยไปอาหรับใครเคยไปซาอุแล้วมั้งมิอะ มิอะเรียนยิบมิอะเรียน ไปไปซื้อของ มิอะ ไปว่าหนึ่งร้อย ตรงนี้อัลลอฮ์บอกว่าหนึ่งร้อยพัน เท่ากับเท่าไรครับสิบพันเท่ากับหนึ่งเบิ้ลใช่ไหมหนึ่งร้อยพันเท่ากับ หนึ่งแสนเนาะ หนึ่งร้อยพันเท่ากับหนึ่งแสนก็คือกลุ่มชนของท่านนบียูนุสเนี่ย ตอบรับการดาวะของท่านมากกว่าหนึ่งแสนคน เอายาซีดูนนะครับ ทุกๆคนเนี่ยได้อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ ให้พวกเขาเนี่ยเพลิดเพลินนะครับในการอีมานของพวกเขา จบนะครับเรื่องราวของท่านนบียูนุส